รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับจะไปอยู่ใน VIP แล้วนะครับหลังจากวันที่3ตุลาคม 2563 ท่านใดที่เป็นสมาชิก VIP สมัครเรียบร้อยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยจะเปิดให้กับสมาชิก VIP ระดับ Silver ระดับ Platinum แล้วก็ระดับ Gold นะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดดวงรายสัปดาห์รีบสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกับซินแสหมิงซะวิธีสมัครก็ง่ายๆครับ กดที่ปุ่มสมัครที่อยู่ติดกับปุ่มติดตามพอกดสมัครปั๊บเขามีรายละเอียดให้เต็มไปหมดอยากจะสมัครระดับใดว่าจะเป็น Silver Platinum หรือว่าระดับ Gold จัดไปตามอัธยาศัยแล้วก็จะได้ชม ดวงรายสัปดาห์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์หน้านี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ว่าดวงของคุณเองนั้นนะครับดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเขาเรียกดาวตนุรักของคุณ ยังคงโคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าราชาโชคแล้วก็ไปลอยอยู่ภพลอยกลางฟ้าก็อย่าได้แปลกใจครับที่ชะตาในเรื่องของงานชาวลัคนาราศีตุลนั้น ก้าวขยับดีขึ้นอย่างมาก ก้าวขยับดีขึ้นอย่างมากแล้วก็จะดีในเรื่องของการเงินการทองด้วย นะครับต้องบอกเลยว่าการเงินจะขยับดีขึ้นด้วยโดยเฉพาะในช่วงวันอังคารที่22วันพุธที่23เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสจะได้เงินหรือว่าเจรจาอะไรในเรื่องของการเงินการทองแล้วมันสำฤทธิ์ผล นะครับแต่ความสำฤทธิ์ผลตรงนี้มันมาจากเรื่องของงานแต่วันที่คุณต้องระวังที่จะต้องมีเรื่องเสียเงิน แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าเป็นวันที่ดวงการเงินมันบอดมันอยู่ในวัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ที่25ศุกร์ที่25ของชาวลัคนาราศีตุลนั้นให้ระวังในเรื่องของการเงิน จะคิดอะไรจะซื้ออะไรนั้นคิดหน้าคิดหลังให้ดีครับจ่ายเงินออกไปแล้วถือว่าจ่ายไปแล้วครับนะครับขอให้ดูให้รอบคอบอย่าไปตัดสินใจในเรื่องการเงินในวันนี้ก็แล้วกันก็คือวันศุกร์ที่25เพราะว่าจะตัดสินใจผิดพลาดอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับดวงการงานของคุณนะครับงานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จอย่างดี งานที่รวมกลุ่มเป็นทีมจะมีคนเรียกว่าเข้ามามีทีมเก่งๆเข้ามาช่วยกันในเรื่องของงานแสดงว่าสัปดาห์หน้านี้งานที่รวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จดีอย่างมาก อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทองและการงานที่มันมาสัมพันธ์ตรงนี้นั้นถ้าคุณจะคุยโปรเจกต์อะไรที่สำคัญสำคัญนะผมบอกเลยว่ามันมีวันที่ดีอยู่ติดๆกันเลยก็คือในช่วงวันอังคารที่22และวันพุธที่23 สองวันนี้ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ส่วนในวันศุกร์และวันเสาร์นั้นมีโอกาสจะได้เดินทางโดยบังเอิญนะครับหรือจะมีข่าวดีหรือจะอะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องการเดินทางนะไปดูในช่วงวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลว่าวันศุกร์วันเสาร์เป็นวันที่เดินทางแล้วจะมีโชคดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวอังคารยังคงโคจรเล็งลัคนาอยู่นะครับแล้วก็ดาวอังคารตรงนี้เป็นดาวเจริญความรักได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวมฤตยู ดาวเกตโยกกับดาวอังคารชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีอารมณ์พิสดารพิสดารแปลกๆในเรื่องความรักครับ อยากจะมีเซ็กส์ที่มันแบบแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะประหลาดขนาดไหนนะแต่ว่าตามดาวมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เพราะว่าดาวแจงเอ้ย <laughs> เพราะว่าดาวเกตแม่งโยกกับดาวอังคารแล้วก็โยกกับดาวมฤตยู <coughs> ก็น่าจะมีอารมณ์แปลกๆแหละครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่เกี่ยวเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องเซ็กส์
สำลักเลย
ส่วนคนที่ยังโสดนะสัปดาห์หน้านี้โอ้โหอารมณ์ทางเพศเยอะมากอารมณ์ทางเพศมาเต็มเลยไปดูเหอะนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล